สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมช.ช้างแทรกเตอร์ครับ วันนี้พามาดูรถขุด Komatsu PC 25-7 นะ แต่ว่าคันนี้ติดสติกเกอร์หลอกเป็น PC 30 นะครับ ก็คันนี้เป็นรถ PC 30 รุ่น 7 แต่ว่าทำสีเป็น Minor Change เป็นรุ่นปัจจุบันครับนะครับ ก็คันนี้จะเป็นอดีตเป็นสีเขียวนะครับ ก็ รถยอดนิยมมากนะครับสำหรับคันนี้ อดีตก็คันนี้เป็นรถอมตะเลยเพราะว่าระบบ manual หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็น control น้ำมันนะครับ แล้วก็ราคาเบาๆครับคันนี้ผมเปิด 245,000ทำสีเรียบร้อยนะครับ อดีตก่อนทำสีมีรูปให้ดูนะครับคันนี้แต่ก่อนเป็นสีเขียวนะครับ ก็ติดสติกเกอร์ใหม่ทำสีเหลืองดำให้เรียบร้อยครับพ่นกันสนิมเสนิมอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับ สีเราก็เงาเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สีเราก็เงาเงาวิ้งวิ้งเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สนใจลองเข้ามาดูได้ครับที่ช.ช้างแทรกเตอร์คันนี้เป็น control น้ำมันแล้วนะครับ control น้ำมันแล้วนะครับ control น้ำมันแล้วนะครับ ผมเก็บสีให้เรียบร้อยหมดนะครับ ไม่ได้บวกราคาเลย เอาไป 245,000 เครื่องยันมาครับ 3D84 นะครับ เหมือนเดิม Komatsu ก็จะยอดนิยม คันนี้เป็นโซ่เหล็กใบมีดนะครับ บุ้งกี่4ฟันแล้วนะจ๊ะ รายละเอียดครบๆนะครับคันนี้หาอยู่ลองเข้ามาดูได้ครับที่ช.ช้างแทรกเตอร์ สภาพสวยๆแบบนี้มีไม่เยอะนะครับ ราคาเบาๆด้วยนะครับ เก็บงานแล้วนะครับ นี่โซ่สวยนะครับ โซ่ช่วงล่าง 90% เลยนะ เพราะว่าผมเน้นช่วงล่างมากๆนะครับสำหรับที่บริษัทเรา ครับ เราส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์มาพาดูเครื่องยนต์ เดี๋ยวคลิปการทำงานเหมือนเดิมลงไว้ทางด้านหลัง อันนี้ดูเป็นรีวิวไปก่อนนะครับ นี่เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ แจ่มๆเลยนะครับ แห้งๆนะครับแพแห้งหมดเลยนะครับ เนี่ยแพแห้งปั๊มเดิมหมดเลยนะครับ ปั๊มเดิมๆแพแห้งสีสวยนะครับ ของเหลวเดี๋ยวจะการถ่ายให้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เรื่องเล็กๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ครับ สวยๆเลยติดสติ๊กเกอร์เป็น PC 30ให้นะครับ หลอกไปเลยครับ แต่25กับ30ตัวเท่ากันนะครับ ต่างกันที่น้ำหนักนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ ต่างกันที่น้ำหนักแล้วก็ บุ้งกี่นิดนึง แต่ว่าคันนี้ใส่บุ้งกี่เป็น30แล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะแยะ นี่ผมพาดูทรงรถกันเลยนะครับ พาดูทรงรถกัน ใครชอบ รถสีแจ่มๆนะครับ คันนี้ทำสีเหลือง Minor Change นะครับ ภาษารถยนต์เรียก Minor Change นะ ภาษาผมเรียก สีแจ่มๆนะครับ นี่ สวยๆ เดี๋ยวรีวิวการทำงานผมขับให้ดูนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ แบตเปลี่ยนให้ด้วย เป็นช.ช้างเรียบร้อยครับ สกรีนเรียบร้อยครับ นี่ ใครซื้อคันนี้ไปต้องได้แบตรุ่นนี้นะครับ ต้องได้แบตลูกนี้นะครับ นี่ ถังน้ำมันไฮดรอลิกก็อยู่ที่เดิมตรงนี้นะครับ สีผมก็เก็บให้ใหม่ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูทรงรถกันสักรอบนะครับ วนดูหนึ่งรอบ245ครับ245สตาร์ทที่เดียวติดเลย รถเครื่องดีอะไรดีหมดนะครับ เครื่องไม่ไอไม่ควัน นะครับ เนี่ย นี่ครับเร่งครับปกติหมดเลยนะครับ นี่ครับเร่งปกติหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เบาก็เป็นสายหมดนะครับไม่มีระบบไฟฟ้าดับกุญแจ คันนี้ดับกุญแจครับรุ่นใหม่ๆดับกุญแจไม่ใช่สายดึงดับนะครับแต่เราทำสายดึงดับก็ได้นะ แต่ว่าคันนี้ยังอยู่ในระบบดีอยู่นะครับก็เป็นดับกุญแจนะครับ นี่ครับสนใจลองเข้ามาดูได้ครับที่ช.ช้างแทรกเตอร์นะครับรถสวยๆสภาพดีมือสอง ที่ผมอย่างเดียวเลยนะครับเก็บงานเพิ่มเติมเรื่องเล็กมาดูให้ถูกใจ จะสั่งอะไรบอกได้ครับผมมีลูกน้องครบทีมงานครบขนส่งครบอะไรครบ เครื่องมือครบพร้อมประสบการณ์ที่พร้อมให้ลูกค้านะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับช.ช้างแทรกเตอร์คันนี้ PC 3คันนี้เป็น PC 25-7 นะครับแต่ติดสติกเกอร์เป็น PC 30-7 ราคา 245,000 นะครับจะส่งให้ฟรีนะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ขับ PC 25-7 คันนี้เป็น Komatsu นะครับ ทำสีไม่ได้เชนแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาเราไปทำงานกันนะครับว่าระบบดีขนาดไหนนะครับ เอวแน่นนะครับสลักเก็บเรียบร้อยนะครับ ก็ ขับก็จะสบาย สามารถที่จะแบ่งความรู้ ได้ ไม่ไกลเลยนะครับ 5,000 บาท สีเหลืองไมเนอร์เชนะครับซื้อไปนี่ตั้งล่าง ปัจจุบันครับ อดีตเขาจะเป็นสีเขียวแต่ว่า สีไมเนอร์เชให้ โทรผมลงด้านล่างคลิปนะครับสนใจลองโทรเข้ามาสอบถามดูได้นะครับสำหรับ แล้วพบกัน24 ชั่วโมงนะครับ ไฟเมฆลงปกติครับ เสียงเขาขี่ไม่ได้ยินเลยครับ สลักตัวเครื่องแบบเต็มนะครับ ครับยังไงฝากติดตามประจำได้ด้วยครับคันนี้ราคา 245,000 รวมจะส่งให้นะครับเก็บสีเป็นไมเนอร์เชนให้ใครชอบก็โทรมาสวัสดีครับ